สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง PJ PRO AUDIO และท่านผู้ที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพัดจะมานำเสนอ ดอกลำโพงนะครับ เป็นดอก พี โอ Audio นะครับ หนึ่งศูนย์แปด พี หนึ่งศูนย์แปดทับสองสองสี่ หรือบ้านเราจะเรียกว่า สองสองสี่สี่ นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งทั้งหมด สามรุ่นนะครับ สองสองสี่หนึ่ง สองสองสี่สอง แล้วก็ สองสองสี่สี่ นะครับ ซึ่ง สองสองสี่สี่ นี้จะเป็นตัว ท็อปสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ ความถี่ สามสิบ เฮิรตซ์ ลง ได้ สามสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหมาะกับตู้หน้าเปิดนะครับ ตระกูล สองสอง สี่หนึ่ง สองสองสี่สอง สองสองสี่สี่ นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับตู้หน้าเปิดนะครับ เช่นตู้ เจ บิน นะครับ ตู้มาตินนะครับ หรือทรงหน้าเปิด เจ บี แอล นะครับ เอส อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปด นะครับ เอส อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ซึ่งจะเหมาะมากนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้ก็ จะมี สาม รุ่นนะครับ ราคาค่าตัวก็ อยู่ที่ประมาณ สี่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งที่ผมจะใส่อยู่นี้ก็ใส่ตู้มาตินนะครับ ทรงมาตินนะครับ ตู้ก็จะเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ ทรงมาตินนะครับ ก็จะลึก ก็จะบุใยแก้วข้างในด้วยนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ ท่านผู้ชม ทางช่อง PJ PRO AUDIO ได้เป็นข้อมูลไว้นะครับ เผื่อท่านไหนสนใจก็จะได้หา มาซื้อใช้กันนะครับ ซึ่งตระกูลนี้ก็เหมาะสำหรับตู้หน้าเปิด บริษัทผู้สั่งผลิตก็จะเป็นของ วี ซี นะครับ วี ซี Electronic นะครับ สั่ง P เป็นผู้ ให้ P Audio ผลิตนะครับ ซึ่งทาง วี ซี ก็จะเป็นตัวแทนผู้จำหน่ายนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลกนะครับ ถ้าเป็นตระกูล P สองสองสี่หนึ่ง สองสองสี่สอง สองสองสี่สี่ ก็ จะเป็น วี ซี นะครับ เป็นผู้จำหน่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ รู้สึกจะไม่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่เห็นตามท้องตลาดเลยนะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับ ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบในน้ำเสียงก็ก็จะมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เสียงก็จะคล้ายๆกับ เจ บี แอล นะครับ จะนุ่มลึกนะครับ รุ่นนี้ก็วาง จำหน่ายมานานมายาวนานนะครับ ตระกูล P Series นะครับ แต่ก่อนแม่เหล็กก็จะ ตัวโครงจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตัวโครงก็จะดูโหดกว่านี้นะครับ เนื่องจาก ทำให้วัตต์สูงขึ้นก็เลยต้อง ทำช่องระบายความร้อนมานะครับ ก็จะได้วัตต์ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ตัวระบายความร้อนก็ต้องมีประสิทธิภาพเช่นกันนะครับ ยังไงท่านไหนสนใจก็ แวะเวียน ถามได้ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับ อย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆมานำเสนอในคราวต่อไปนะครับ วันนี้ก็ว่าด้วยเรื่อง ดอกลำโพงแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ